สวัสดีครับผมฅนค้นบ้านนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่ในงานบ้านและสวนนะฮะซึ่งผมจะมาดูในส่วนของรางน้ำไวนิล SCG นะฮะบอกเลยว่าผมป้ายยาให้หลายๆคนแล้วก็ใช้กันก็ไม่เจอปัญหานะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับมันจะมี detail ที่แบบบางเรื่องผมยังไม่รู้นะฮะซึ่งถ้าเกิดใครมาในงานบ้านและสวนเนี่ยด้านหลังผมตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบจำลองตัวบ้านและมีวิธีการติดตั้งต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรติจากทางคุณชอนนะฮะเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์เขานะครับแบบไม่กักนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดติดรางน้ำแบบนี้แล้วเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่มันมีการประมาณการอย่างไรนะฮะถ้าเกิดเราจะเทียบกับการติดเป็นรางน้ำสังกะสีหรือสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวลองเลือกดูเดี๋ยวไปดูกันครับสวัสดีครับคุณชอน
ครับ
เอาแบบที่หลายๆคนถามเลยนะถ้าเกิดผมอยากจะติดรางน้ำที่บ้านเนี่ย ผมอยากจะประมาณการคร่าวๆก่อนครับว่าเอ๊ะรางน้ำไวนิล SCG รุ่น Smart เนี่ยครับแล้วใส่ท่อนะครับมันจะมีวิธีการประมาณการแบบง่ายๆหรือเราอยากรู้ราคาแบบง่ายๆเนี่ยมีวิธีคิดอย่างไรครับ
ก็ตัวรางน้ำฝนไวนิล SCG นะครับปกติเวลาเราสื่อสารเราจะใช้ราคาเป็นบาทต่อเมตรครับจะเห็นได้ว่าในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นพวกรางน้ำฝนแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็ใช้ราคาเป็นบาทต่อเมตรเหมือนกันครับราคาเนี่ยก็แล้วแต่เจ้านะครับก็จะมีรวมติดตั้งบ้างไม่รวมติดตั้งบ้างครับยกตัวอย่างรางน้ำฝนไวนิลของเราในงานเนี่ยครับตรงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคารางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Smart สีขาวนะของเราเหลือ619บาทต่อเมตรครับราคา619บาทต่อเมตรเนี่ยรวมติดตั้งนั่นก็คือถ้าอยากจะรู้ราคาคร่าวๆนะครับเราเอาความยาวของรางบวกความยาวของท่อมานะครับแล้วก็คูณไปด้วย619บาทเลยก็จะได้ budget ที่จะต้องเตรียมไว้ในการติดรางน้ำฝน
ก็สรุปจากพี่ชอนก็คือวัดความยาวแนวนอนมานะครับแล้วก็แนวดิ่ง
ใช่ แล้วก็บวกแนวดิ่งถ้าพูดง่ายๆแบบนี้เลยครับ
โดยไม่ต้องไปสนใจพวกข้อต่อต่างๆเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นตัวเลข619บาทต่อเมตรเนี่ยมันก็จะประมาณการได้แล้วว่าเราจะติดรางน้ำเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ราคาต่อเมตรโดยเฉลี่ยครับประมาณ619บาท
ครับรวมติดตั้งแล้วด้วยครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษในงานเลย
อันนี้ผมเข้าใจถูกเนาะ ใช่ และถ้าอยากได้โซ่ระบายน้ำล่ะ
ถ้าอยากได้โซ่ระบายน้ำเนี่ยครับตอนนี้โซ่ก็จะมีราคาพิเศษอยู่ในงานอยู่ที่ 1,299 บาทตัวนี้เป็นราคาพิเศษในงานครับผม
ไม่ได้อยู่ในงานเนี่ยไม่ใช่ราคานี้
จะ อันนี้ราคาพิเศษในงานเลยครับ
อันนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ป่ะฮะ
ตัวนี้ใช่ครับตัวนี้มาโชว์ในงานเป็นงานนี้งานแรกครับเป็นตัวดอกลิลลี่ครับ
ผมไปแอบดูข้างหน้าเนี่ยมีหลายรุ่นเลยนะ
โอ้เรามีตอนนี้
แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่ามีรุ่นไหนบ้าง
มีเยอะมากเลยครับเดี๋ยวลองหันมาดูด้านนี้เลยครับเริ่มจากขวาสุดนี่ครับสองอันนี้ก็คือตัวลิลลี่นะครับเป็นดอกลิลลี่ก็เป็นทรงเป็นดอกไม้เป็นช่อๆนะครับตัวนี้มาเป็นเห็นมีตาลูกตาอย่างนี้ครับน้องแมวนะครับน้องแมวจะมีสีขาวกับสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับน้องแมวนะครับถัดมาตัวนี้ครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
ถ่ายสิครับอันนี้ diamond ครับเป็นลายเพชรครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวทิวลิปนะครับทิวลิปเนี่ยก็จะเป็น ดอกทิวลิปเนี่ยครับและสุดท้ายตัวนี้เป็นโลตัสครับ เรามีตอนนี้มีอยู่5ลายครับ2สีนะครับผมมีให้ลูกค้าเลือกได้อย่างครบถ้วนตามดีไซน์ลูกค้าเลยครับ
ผมว่าในการเลือกโซ่รางน้ำเนี่ยก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมเนาะแต่ผมแนะนำว่าติดให้ความสูงอยู่ประมาณ3 เมตรก็พอครับเพราะถ้าเกินนี้ผมว่ามันอาจจะแกว่งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับเราแนะนำให้ติดแค่ชั้นหนึ่งพอครับไม่งั้นเดี๋ยวติดสูงๆเดี๋ยวพอลมพัดมาแล้วมันแกว่งเดี๋ยวน้ำจะกระเซ็นเลอะบริเวณรอบข้างครับ
ได้ คุณจอนครับผมแอบเห็นไอ้ตัว overflow อ่ะพอดีผมไปตรวจบ้านผมเคยเจอปัญหาที่น้ำมันไหลข้ามบ้านใช่ไหมทีนี้ผมว่าตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้จะแนะนำทางลูกค้าอย่างไรครับว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ผมเลยไปแอบเห็นตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบตัวครอบ overflow ใช่ไหมเพื่อให้น้ำมันบังคับให้มันลงตามท่อระบายน้ำเนี่ย
ครับ
พาผมไปดูหน่อยได้ไหมฮะว่าเป็นตัวไหน
ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ในงานที่ขายดีมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น before after นะครับถ้าเห็นนะครับด้านบนเนี่ยคือลองสังเกตทุกบ้านนะครับตรงระเบียงเนี่ยมันจะมักจะมีท่อระบายน้ำยื่นออกมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดบ้านที่สร้างชิดรั้วมากๆครับบางทีท่อระบายน้ำเนี่ยมันอาจจะระบายน้ำข้ามไปถึงบ้านตรงข้ามได้ตัวนี้ครับเราก็เลยออกแบบตัวชุดระบายน้ำระเบียงนะครับที่เห็นเป็นกล่องอยู่นี้ครับกล่องครอบเข้าไปครับสร้างความเรียบร้อยต่อลงมาเป็นตัวท่อระบายน้ำของเรานะครับหรือจะต่อเป็นโซ่ก็ได้นะครับ อันนี้ครับก็จะเพิ่มความเรียบร้อยให้กับบ้านมากขึ้นนะครับ แล้วก็หมดปัญหาเรื่องน้ำข้ามไปอีกบ้านหนึ่งได้ครับอย่างที่พี่เป๊ปซี่บอก
ก็จริงๆอ่ะไอตัว ครอบหรือตัวครอบ overflow แล้วกันเนาะผมว่าอันนี้ดีไซน์มาได้สวยนะครับเราไม่ต้องแบบ ปล่อยให้ท่อแล้วน้ำมันไหลไปแบบอิสระของมันเนี่ยแต่เราบังคับมาแล้วจัดท่อเรียบร้อยเนี่ยด้วยตัวท่อผมว่ามันดูหรูและแพงอยู่แล้ว นะครับด้วยราคาก็แพงไหม
ไม่แพงครับไม่แพง
<laughs>
สินค้าตัวรางน้ำฝนไวนิล SCG ราคาไม่แพงครับไปลองเทียบกับตัววัสดุอื่นได้ครับตัวนี้ไม่แพง
อันนี้ผม confirm นะครับจากที่ใช้งานแล้วกล้าที่จะแนะนำลูกค้าต่อเนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมไม่กล้าใช้ตัวรางน้ำพวกไวนิลเลยนะเพราะว่าผมเคยเจอแบบมันหลุดง่ายอะไรเงี้ยต้องบอกว่าถ้าเราซื้อในส่วนของไวนิล SCG แล้วเนี่ยควรซื้อกาวด้วยนะเพราะว่ากาวตัวนี้มันจะเป็นตัวหลอมละลายให้ตัวไวนิลมันมีการเชื่อมติดกันที่ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชอนมากเลยครับที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเลยนะฮะ
ครับ ครับก็ขอบคุณพี่เป๊ปซี่นะครับ
ยินดีมากๆครับเพราะว่าเอาจริงนะถ้าเกิดของมันดีอ่ะผม ไม่อายที่จะแนะนำเลยนะครับผมโอเคเลยถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำยินดีเลยนะครับเต็มที่ครับถ้าเกิดมันเป็นประโยชน์กับลูกค้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชอนมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตหรือมีข้อมูลดีๆผมคงมาอัปเดตในคลิปถัดๆไปขอบคุณก่อนกลับผมลืมถามอีกเรื่องนึงนะฮะพี่ชอนไอ้ท่อสีขาวเนี่ยกับสีน้ำตาลเนี่ยราคาต่างกันปะ
ครับ ราคาต่างกันประมาณ50 บาทต่อเมตรครับผม
50 บาทต่อเมตร
ใช่ฮะ
ขอไปดูราคาหน่อยนะเมื่อกี้ผมเห็นราคาแบบแวบๆตัวนี้ปะ
ได้ครับเดี๋ยวดูด้านนี้ นี่ครับถ้าเป็นโปรโมชั่นในงานนะครับสีขาวนะครับอยู่ที่619 บาทนะครับพอเป็นสีน้ำตาลเข้มอยู่ที่669 บาทน้ำตาลเข้มกับสีเทาครับถ้าเป็นสีเข้มนะครับ
อ๋อมันอาจจะแพงที่เม็ดสีที่ผสมเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะมีส่วนหนึ่งเราใส่สารป้องกันรังสี UV ใส่เพิ่มเติมเข้าไปครับ
แล้วถ้าคนที่มาในงานวันนี้ มาในงานบ้านและสวนเนี่ย
ครับ
สิทธิพิเศษที่เขาจะได้รับมีอะไรบ้าง
สิทธิพิเศษในงานนะครับก็จะมีเรื่องของส่วนลดพิเศษนะครับจะมีส่วนลดค่าสินค้าอยู่ที่สูงสุด 25% นะครับแล้วก็ถ้าลงทะเบียนภายในงานมัดจำภายในงานนะครับเดี๋ยวแถมตัวตะแกรงกันใบไม้ครับตัวนี้ครับสำคัญนะครับสำหรับคนที่ติดรางน้ำฝนเนี่ย
เมตรเท่าไหร่นะ
เราแถมปกติเมตรละประมาณ125 บาทครับเมตรละ 125 บาท
ก็ได้ไปฟรีๆเลย
ได้ไปฟรีๆครับแต่ต้องติดตั้งมากกว่า 20 เมตรครับ
อ๋อโอเคเยี่ยมเลย
ครับ
ได้ งั้นก็ขอบคุณมากเลยครับผมไม่สงสัยแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ